อิสระสาธุครับ บนฐานครับ รอลุ้นรอเชียร์กันครับผม อิสระสาธุครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ เชิญครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ โอ้ 23 24 25 มีเบิดทุกราคาครับ ค่าเกิบค่าบักเงาะครับ อิสระสาธุครับ 25 24 ไป ไป ไป
ตัวกันดอกเว้ย ซื้อที่นี่ก็บ่ได้ย่านว่า
โอ้ย ไปเกี่ยวยอดครับ ลำดาบรุนแรงครับ สูงอยู่ครับ ข้อโจ อ้าว อยู่บ้านข้อโจ ข้อสูโคโลเลยบ่ครับ คันมันเบามันก็น่าสิผ่านได้นะครับ เลข 300 นะครับ มันมี 23 นะครับ โอ้ โลเลย มันตีเป็นวงแคบๆ ครับ แนมเห็นแล้วครับ บั้งไฟครับ กะสิโคโคโลเลยแล้วครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ มันก็เบาๆ นะครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ อิสระสาธุครับ ไปบ่ถึงดวงดาว ขึ้นเพียงที่ลี่ อีกนิดเดียวหมุนโตบ่ได้ครับ ลำดาบไปเลยครับ ลำยอดครับ น่าเสียดายมากๆ ครับ คันพลิกโตได้นี่เข้าฝาลิฟต์เลยนะครับ จังหวะสุดท้ายบ่ได้ครับ อิสระสาธุครับ ตามลงมา 258 ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ